ฉันมาบ้านของผู้ให้แฮชแท็กผู้ให้ให้แบบไม่มีสิ้นสุดให้แบบไม่หวังอะไรตอบแทน
แต่ถ้าไม่ใส่ก็พังก็เสีย
เออใช่
ทำใจ ให้ดีกว่าให้ให้อันนี้กำลังโละให้เนี่ยให้ฝนแล้วเนี่ย
อ๋อนี่คือของพี่ฝนเหรอ
ใบเนี้ย แสนสี่แสนห้าอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้
แต่ถ้าอยู่บนตัวฉันนะเธอฉันดูมีมูลค่าไหม
เนี่ยโอ้สวยมากเลยนู่นนี่
อืม
สองล้านสองที่มันเข้ากูเปล่าวะเออเออสรุปก็รูดไปสองล้านไม่ต้องไปกลัวถ้าเป็น Hermes นะก็ต้องค่อยๆเดี๋ยวบุบจับแหกแม่งเลย
และ ว้าวว้าว สวัสดีค่ะทุกคนพังตู้ค่ะฉันลืมถามไปเลยกล้องไหนกล้องหลักเนี่ยโอเคมาพังตู้นะคะกับแจ็คกี้วันนี้ฉันพยายามแต่งตัวมาให้เข้ากับเออบ้านของเขาลูกคุณมาถึงปุ๊บฉันอยากจะพังตรงนี้ก่อนเลยเพราะว่าอันเนี้ยครบเซตนะจ๊ะเราต้องถามพวกคนที่เล่นวินเทจว่าตอนนี้ตอนแรกๆคือเริ่มต้นคือน่าจะประมาณล้านหนึ่ง feel ประมาณล้านหนึ่งอยากรู้ว่าทุกวันนี้ราคาของเซตนี้ราคาเท่าไหร่แล้วพิมพ์คอมเมนต์มาบอกนะคะเพราะว่าตอนนี้น่าจะไปไกลมากหลายคนสงสัยจะมาบ้านใครยังไม่ได้บอกเลยฉันมาบ้านของผู้ให้แฮชแท็ก ผู้ให้ให้แบบไม่มีสิ้นสุดให้แบบไม่หวังอะไรตอบแทนให้ทุกทุกหกเดือนเออฉันจะบอกว่าอันนี้ฉันสามารถการันตีได้เลยเพราะว่าคนรอบข้างของเราได้รับการให้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นพี่ฝนที่วันเกิดได้เงินหนึ่งปึกพร้อมกระเป๋า louis vuitton แล้วอยู่ๆก็ให้ไปเลยจริงแค่นี้ง่ายๆฉันบอกตรงๆเลยนะอยากสนิท อยากสนิทอยากรู้จักฉันขออัญเชิญแขกรับเชิญที่ใจนี่คือกว้างยิ่งกว่ามหาสมุทรแอตแลนติกคุณเอกค่ะ พี่เอกค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะเห็นความตีสนิทของฉันหรือยังมันเริ่มมาตั้งแต่เริ่มเลยนะพี่เอกให้อะไรใครบ้างไหนพี่เอกลองพูดสิ
อยู่เป็น มันไม่ได้เรียกว่าให้หรอกเราซื้อของใช้เราเองแล้วมันหลายๆเดือนไปมันอยากเปลี่ยนแล้วก็แบ่งปันให้น้องๆรอบๆตัวครับ
นี่คือจิตของความเป็นแม่พระจิตของความเป็นกุศลต่างๆแต่ว่าปกติพี่เอกซื้อของคือเราไม่ได้ซื้อแบบเออเก็งกำไรเก็งราคาโอ้โหฉันเพิ่งเห็นว่าโคมไฟเป็นโอ้
ครับ เครื่องดี
ฉันเพิ่งเห็นโอเคซึ่งไม่เกี่ยวกับรายการฉัน
ไม่ถ้าเป็นของแต่งบ้านก็จะแบบซื้อแล้วคิดคิดว่าเก็บได้นานมีมูลค่าแต่ถ้าเป็นเสื้อผ้าไลฟ์สไตล์เงี้ยผมว่ามันก็ก็เป็นไลฟ์สไตล์เรา
อ๋อ อ๋อไม่ได้ไม่ได้คิดเรื่องของการแบบ
ว่าแต่งตัวอะไรยังไง ไม่ได้
ซื้อใบนี้เพื่อเก็งกำไรอะไร
คิดเลยไม่ได้คิดเลยไม่เลยไม่ทุกอย่างคือความชอบ
เลย ทุกอย่างคือคือความชอบของของใช้เรา
อ๋อแล้วส่วนใหญ่หกเดือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีความแบบ
หกเดือนแปดเดือนแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ให้กับน้องๆให้กับคนขับรถพนักงานเรา
ให้คนขับรถด้วยเหรอฮะ
ให้ด้วย
ฮัลโหลพี่คุณ คนขับรถได้ไง
โอ้เยอะๆอะรองเท้าอะเพราะใส่เบอร์เดียวกันไงกุชชี่รองเท้าแบรนด์อะก็หลายๆอัน
เพราะเขาใช้เท้าอะเนาะในการที่จะแบบพาเรานำทางไปในที่ต่างๆใช่ไหมพี่เอก
เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวอะพี่
ตู้เรามีเท่านั้นถ้าถึงเวลาเราเราก็ต้องแบ่งเราไม่หวงสมบัติเรื่องเรื่องเสื้อผ้าผมไม่มองว่าเสื้อผ้าเป็นเป็น
เออ
invest นะผมมองเป็นการใช้จ่ายไลฟ์สไตล์เราเราชอบเราก็ซื้อ
พี่เอกไม่เคยคิดจะขายเลยใช่ไหมคะ
ไม่ขายไม่ขายคือขายคงทำใจไม่ได้เพราะสมมติเสื้อตัวนี้เรารู้มูลค่าซื้อมาตัวแสนกว่าถ้าเราขายเหลือสองหมื่นเราก็ทำใจไม่ได้
อ๋อ
นั้นให้เขาดีกว่ารู้สึกว่ามันมัน happy ดีกว่า อย่างน้อยสุดเขาได้ใส่แล้วเขาก็ขอบคุณเรา เจอร้อยครั้งขอบคุณร้อยครั้ง โอเคไหมดีกว่าขายอีก
อ๋อ มันใจแลกใจเนาะพี่เอก
เออใช่ นี่ก็ให้ไปสองใบ
เดี๋ยววันนี้ฉัน
พี่ฝนก็ได้นะ
เดี๋ยววันนี้ฉันจะเห็นว่าจริงๆที่เขาให้ฉันมันคืออะไร
วันนั้นอะไปไปคาร์ดเอ๊ะตู้รองเท้ามันมีกระเป๋าเดินทางอยู่ แล้วก็ไม่ได้ใช้เลยเพราะไม่ถือมันหนักไปเปิดดูอ้าวทำไมมันขาดมุมนี้ซื้อมาใบแสนกว่าบาทจะทิ้งก็กระไรอยู่
อืม
เอาไงดีวะเอ้ยลองโทรหาเอาไหมเอาไหมเอาไปโหลดเล่นก็ได้เดินทางในประเทศ
เอาไปโหลดเล่น โอ้โห พี่เอกหนูอยากจะพังตู้แรกของพี่เอกมากตู้รองเท้าสามร้อยกว่าคู่ของพี่เอก
ครับ ไม่น่าถึงสามร้อยแต่ก็ก็พอสมควรอะไรเงี้ยครับ
อ่าแต่ว่าไม่ถึงสามร้อยนะแต่ว่าไม่นับใช้วิธีการยิงเลเซอร์ มหาราณีแห่งรองเท้าและมหาราชาเอาจริงๆไม่เคยเห็นรองเท้าผู้ชายที่เยอะขนาดนี้มาก่อนแล้วเป็น
ครับ
Brandname ทั้งหมด
เยอะเหรอ ก็แยกรองเท้ารองเท้าทำงานเนี้ยครับส่วนใหญ่มันจะเป็นกุชชี่ Hermes หลุยแล้วก็บาลองซิก้า
อ๋อนี่ทำงาน ค่ะ ค่ะ คู่ไหนที่พี่เอกใส่บ่อยที่สุด
บ่อยที่สุดเหรอมีมีคู่นี้สี่ห้าครั้งแต่ไปลุยน้ำอ่ะไปลุยน้ำตอนไปเชียงใหม่มันก็เลยเซอร์ๆหน่อยเนี่ยของกุชชี่
ไหนพี่เอก ของกุชชี
ตอนนั้น่เราเราก็ไม่รู้จริงๆมีสามคู่ซื้อซ้ำมาจำไม่ได้ว่าซื้อไปแล้วอันนี้มีช่วงหนึ่งใส่บ่อยมากรู้ตัวเลยว่าใส่ติดกิจกันติดกันหนึ่งอาทิตย์อ่ะครับ
แล้วนี่คือราคาประมาณเท่าไหร่คะพี่เอก
ไม่รู้อ่ะส่วนใหญ่กุชชี่น่าจะ สามสี่หมื่นอยู่ประมาณนี้นะถ้าเป็นหลุยไม่ต้องดูราคาเลยจำได้เลยถ้าเป็นหนังธรรมดาก็ สี่หมื่น กว่าบาทถ้าเป็นหนังลิซาร์ดลิซาร์ดก็อยู่มัน
อ๋อฮะ
หกเจ็ดหมื่นถ้าหนังจระเข้ก็ สองแสน กว่าบาทอันนี้ซื้อเพราะความเพราะความเป็นคนที่ไม่ดูราคาไงคือฝรั่งเศสมันถูกบ้านเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วไงซื้อปุ๊บเออจะให้เลขาเอาคู่นี้ไปทำไมมันทำเรื่องนานยังวะชั่วโมงหนึ่งยังไม่เสร็จพอติดไซเตสคือเป็นหนังจระเข้ต้องทำเรื่องต้องนู่นนี่นั่นเบสเสร็จดูราคา
อืม
สองแสนกว่าบาทที่กูซื้อทำไมวะสองแสน
เคยใส่ปะ
ก็ใส่ใส่ใส่อยู่
เออเออคู่ที่ไม่ใส่มีไหม
โอ้โหอันนี้ซื้อมาปีสองปีมันยังไม่ใส่เลยอ่ะไม่รู้ซื้อมาได้ยังไงอ่ะ
อ๋อ น้องแอแอเนาะ
พลาสติกยังอยู่
แต่
กระดาษยังอยู่เลยมันก็มีหลายคู่ที่ซื้อซ้ำก็เยอะ
อืม แล้วถ้าสมมติซื้อซ้ำทำไงอะคะพี่เอกคะ
มีอยู่ซื้อซ้ำซื้อซ้ำซื้อซ้ำก็ให้ให้เพื่อนมั่งอะไรมั่งหรือไม่ก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวรอมันเก่านิดหน่อยก็เอาคู่เก่าให้ อย่างเงี้ยก็ไม่ได้ใช้เลยอ่ะเนี่ยไม่ได้ใช้เลย
เลิศๆนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
อย่างคู่เนี่ยหลุย
สี่ห้าหมื่นหมดแล้วรองเท้าส่วนใหญ่อย่างล่าสุดเนี่ยเพิ่งกลับจากโมนาโคก็ได้มาแปดคู่แปดคู่ได้มาแปดคู่
ฮะ ฮะ
เวลาไปเมืองนอกรู้สึกว่าทำงานหนักแล้วเราก็จะช็อปช็อปช็อปเอาแค่เสื้อยืดกางเกงยีนไปแค่เจ็ดแปดตัวแล้วที่เหลือไปหาข้างหน้าหมดเลย
ค่ะ อ๋อ ปาดิดาดิดา
แต่มันถูกกว่าบ้านเรามันก็ถูกกว่านิดนึงอะไรเงี้ย
เออมันรู้สึกดีนะแบบเออฉันเอาไป
นี่นี่ตัวนี้เพิ่งได้มาอันนี้ก็ Hermès ตัวใหม่ใช่ตัวนี้ตัวใหม่
โอ้นี่ก็ Hermes เหมือนกันอุ้ยเท่าไหร่อะคู่เนี้ย
คือเป็นคนที่ไม่ได้ดูราคาจริงนะซื้อปุ๊บอ่ะก็จ่ายก็เอาการ์ดจ่ายแต่น่าจะห้าหกหมื่น
เออ ประมาณขอเป็นคอมเมนต์ละกันราคาขอเป็นคอมเมนต์นะวันนี้เออมีคู่ไหนไหมพี่เอกที่แบบว่าซื้อมาแล้วแบบโอ๊ยไม่น่าซื้อมาเลยใส่ไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ย
เออลองดู มีซ้ำก็เยอะ ครับ โหเยอะไอ้รองเท้าหนังอ่ะต้องระวังรองเท้าหนังต้องลองก่อนโละแล้วโละไปแล้วคือเราต้องถามถึงบางครั้งมันแพงอะบางคู่เรามาดูหลังเฮ้ยแสนกว่าบาทแต่ถ้าไม่ใส่ก็พังก็เสีย
เยอะด้วยเหรอ อ๋อ ลบ เออใช่
ทำใจ ให้ดีกว่าให้ให้อันนี้กำลังโละให้เนี่ยให้ฝนแล้วเนี่ย
อ๋อนี่คือของพี่ฝนเหรอ
ใบเนี้ย เขาบอกว่าเป็น waterproof proof ซื้อมา หกเจ็ด ปีแล้วราคาแสนสองแล้วก็ไม่ได้ใส่เลยไม่ได้ใช้เลยจนมันเนี่ยเนี่ยดูดิมันขาดอะทั้งที่ห้องเราติดแอร์ตลอดนะเนี่ย
คือหมายถึงว่าซื้อมาน้องทำลายตัวเองเหรอคะพี่เอก
ใหม่ไม่ได้ใช้เลย น่าจะนะ <laughs> โชคดีมีคนมีคนเอาไปแล้วดีใจด้วยข้อมือ
ข้อมือเป็นในส่วนของ
เชื่อไหมอันเนี้ยซื้อมาสิบปีที่แล้วแปดเก้าแสนตอนนี้ล้านสองล้านหกสองล้านอะไรไม่รู้อะ
ตอนนี้มันล้านล้านกว่าบาทเออก็เออจะเกือบสองล้านแล้วว่า
ความที่มีอันนี้แล้วเสร็จก็ต้องไปซื้ออันนี้มาเมื่อสามปีก่อนซื้อมาล้านหนึ่งแสน
อ๋อ
อ่าไหนข้อมือแจ็คกี้อ่ะ
ข้อมือแจ็คกี้นะคะเป็นในส่วนของอ่า three
<laughs> มูฟสวย
triangle สามแผงทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยอันนี้แค่น้ำจิ้มนะคะเพราะเดี๋ยวมีอีกประมาณเจ็ดแสน
ห้าหมื่นห้าสิบแปดล้านชิ้นข้างบน
<laughs>
เวอร์ไหมเวอร์
เบอร์มาก เบอร์มาก
ที่แบบว่ายังไม่ได้ใช้ ขึ้นมาสู่อาณาจักรชั้นสองค่ะที่ฉันบอกได้เลยนะคะเหมือนโชว์รูมอันนี้คือเป็นตู้สำหรับ
ครับกระเป๋าตังค์
กระเป๋าสตางค์
แล้วนี่หายไปสิบกว่าใบแล้วนะเพราะเอาให้คนอื่นไปเพราะว่าตอนวัยรุ่นสักสักสามสิบต้นๆก็จะชอบใบเล็กๆอย่างเงี้ยครับแล้วเริ่มอายุอายุมากขึ้นก็เริ่มจะชอบใบใหญ่ๆแล้วครับเนี่ยชอบ
อ๋อ อันนี้คือใบล่าสุดที่พี่เอกซื้อป่ะจ๊ะ
ใช่เพิ่งซื้อโมนาโคมาเขาบอก
เอ้าเก๋ๆนะ
วัยรุ่นมันต้องมีสายกูก็สายมั้งวะแต่ใช้ไหมก็ไม่เคยใช้
เอ้า เออ
ใบนี้น่าจะแสนหกแสนเจ็ดแสนห้าประมาณนี้แหละ
ซึ่งเพื่อนของพี่เอกเนี่ยชอบเสียมให้ซื้อของจริงหรือไม่
ชอบพี่เอกอันนี้ดีอันนี้เหมาะมากอันนั้นเหมาะนี่เหมาะไงกูถือก็เป็นดูเป็นอะไรเลยอ่ะเอาไหมเอา
เออ <laughs> ก็ซื้อ
เอามาเสร็จก็ไม่ใช้
เพื่อนคนที่เสียมนี่คือใครอยากรู้เลยอะเพื่อนคนที่เสียมเนี่ย
ต้อง รอพอกอแล้ว ช่วงหลังไม่ค่อยไปไหนด้วยแล้ว
<laughs> คุณดัง
อยากเป็นเพื่อนเขาบ้าง
อยากเป็นเพื่อนสนิทพี่เอกแต่มันก็มีที่เพื่อนเสียมแล้วยังอยู่แล้วเกิดความงงและยังอยู่ตรงนี้
ครับ เออ
นั่นคือกำไล
ข้อมือข้อมือ มันก็จะบ้าไปตามตามช่วงอย่างเงี้ยข้อมืออย่างเงี้ยครับ
โอ้โหกำไลเยอะมาก
ข้อมือสังเกตว่าดาราทุกคนชอบใช้ข้อมือ Hermes กันอ่ะผมก็ใส่ใส่
เออ
อย่างเงี้ย อันนี้น่าจะเจ็ดแปดหมื่นนะก็ก็ไม่ได้ใส่นะ
เจ็บแปดหมื่น
นี่ดิเห็นไหม
สักสามอันนี้ช่างตัวได้แล้วนะสามอันเนี้ย
อันนี้แสนหนึ่งอ่ะอันนี้เป็นเงินแท้อันนี้เป็นเงินแท้เราใส่แม่งโคตรหนักเลยใช้ไปครั้งเดียวก็ไม่ใส่เลย
ฮะ อุ้ยหนักจริงๆพี่เอก
หนักมากมันเป็นเงินอ่ะอ้ำพัดใช้เยอะพวกเนี้ย
โอ้
<laughs> เห็นอ้ำอ้ำใส่เยอะ
โห ไม่น่าละแขนเขาเล็กๆเนาะ
ใช้ครั้งเดียวหนักแล้วไม่ก็ไม่ใส่เลย
อันนี้เกิดจากความต้องการ
เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่
อ๋อนี่ก็คือเพื่อนเสียมเช่นเดียวกัน
เพื่อนให้ให้พี่ซื้อแบบนี้แล้วมันก็ได้กระเป๋าไง
อ๋อ หลักแหลมนะให้เราซื้อกำไรเขาจะได้ซื้อกระเป๋า
ใช่ แต่เราก็ชอบแล้วก็ซื้อคิดอะไรมาก
แต่ไม่ใช่แค่บ้านอย่างเดียวนะของบางอย่างของพี่เอกอะก็เหมือนซื้อมาประดับบ้านดีๆเนี่ยฮะเนี่ยฮะเรื่องประดับบ้านเนี่ยฮะ
จริงเหรอเรียกประดับเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ ตอนไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นแล้วอากาศเย็นมากเลยอะแล้วเราก็ใส่เสื้อเสื้อคลุมยาวไปแล้วเรามีตัวนี้เข้ามาปุ๊บเฮ้ย มันเท่ว่ะ
นั่นคืออะไรคะเนี่ย
อ่านี่เห็นไหมดูสวยไหม
ขออัญเชิญองค์มหาราณีและมหาราชาใช่ได้ไหมมันไม่เหมือนฉันมันต้องเป็นมหาราณีแล้วอะ
แสนสี่แสนห้าอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้
สัตว์ห้อยอยู่บนตัวฉันนะเธอฉันดูมีมูลค่าไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกคะมีขนอีกขนอันนี้มันเป็นเซตป่ะเนี่ยซื้อทีสองอันป่ะฮะ
ครับ ไม่ไม่อันนี้เหมือนจะซื้อที่มองโกเลียหรือไปเลยเป็นหมวกผมจำได้ว่าเป็นหมวกผมชอบมากนี่นี่นี่
ฮะ เธอฉันชอบมากที่ฉันถามพี่เอกว่าพี่เอกอันนี้อะไรอะฮะพี่เอกตอบฉันว่าเออไม่ทราบเหมือนกัน
มองโกน่ารัก <laughs> แต่ชอบเป็นคนชอบขนสัตว์
ฉันชอบมัน
เท่าไหร่เท่าไหร่
มากไง ไม่แพงไม่แพงหรอกน่าจะหมื่นห้าพันสองหมื่นอะไรไม่รู้อ่ะแต่เป็นขนแท้แต่ขนแท้
อันเนี้ย ไม่ แต่มันดูเข้ากันมากๆใส่คู่กันคือดีสีเดียวกันเหมือนเป็นมาจากตัวเดียวกัน
เออเนาะ <laughs> เออสวยเลยนะ เออ mix เสื้อผ้าเก่งนะเนี่ย
ขออัญเชิญองค์มหาราณี
<laughs>
อ่ะแซวนิดนึงเมื่อกี้ชั้นหนึ่งพี่เอกไม่ได้ใส่แจ็คเก็ตตัวนี้ค่ะ
ครับ คือเมื่อกี้ถามบอกว่าเสื้อตัวไหนที่จะชอบที่สุดเอาจริงๆอ่ะคือชอบเสื้อตัวนี้เสื้อยืดตัวนี้ซื้อมาต้องสามโหลอ่ะใส่ทุกวันเลยเนี่ย
ค่ะ จะยืดตัวนี้หรอ
ใช่
ปลายตามองไปเสื้อ
ทำไมเหรอ
ก็ต้องแบบว่า louis vuitton กุชช
จริงๆหลุยมีเยอะเต็มตู้เลยโปโลหลุยหมดเลยแต่ชอบเสื้ออย่างเงี้ยชอบ
ี แต่เสื้อตัวนี้ที่ใส่บ่อยที่สุดเป็นของ
เอช แอนด์ เอ็ม ซื้อมาครั้งเมื่อวานก่อนที่จะบินน่ะให้คนรถไปซื้อมาสองโหลดูดิ สองโหล
จริงๆด้วยอ่ะ
<laughs> เวลาชอบอะไรก็จะซื้ออย่างเงี้ยอย่างเสื้อโปโลหลุยอ่ะชอบก็ซื้อมาสองโหล
อุ้ยหลายสีด้วย หมายถึงตัวเดียวกันหมดเลยเหรอคะพี่เอก
สองหมื่นห้าใช่ตัวเดียวกันหมดเลย
สองหมื่นสองโหลอ่ะพี่ อุ้ยอุ้ยแต่ Hermes แล้วนะ
<laughs> แต่มันก็เก็บได้นาน
อุ้ย
เนี่ยครับก็ซื้อมาเป็นโหลเลย
ตัวเท่าไหร่นะ
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นห้านะผมจำไม่ผิดสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นห้าแหละบอกช็อปว่าอย่างอย่างละครึ่งโหลครึ่งโหลมาทุกสีแก
เราไปดูแจ็คเก็ตกัน
ก็อย่างเงี้ยเราเราใส่คลุมตัวเดียวก็ก็ก็สวยแล้วเสื้อ
อาโล นาง เออตัวนี้เท่าไหร่คะเนี่ยพี่
เสื้อหลุยแบบนี้ตีไปแสนขึ้นหมดอะส่วนใหญ่นะเนี่ยอย่างเงี้ยโทษนะครับผมใส่ผมก็จะใส่อย่างเงี้ย
แสนขึ้นเลย ได้เลยค่ะ
คลุมตัวเดียวจบเนี่ยไปทำงานทุกเช้าก็ใส่แค่เนี้ย
แต่มันดูเป็นพี่เอกอะเนาะ
แค่เนี้ยจบเลยอะไรมาก
แต่มันก็มีอันที่ไม่ใช่ตัวเขา
เออ ยังไง
<laughs> อันเนี้ยซื้อที่เมืองไทยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเมืองไทยก็ไปลอง
ซื้อที่เมืองไทยด้วยแล้วอะไรมันเข้าฝันคะเนี่ยพี่พี่เอก
เออเนี่ยถึงถึงได้ไม่ไม่ใส่เลย <laughs> นี่เสือสวยนะจริงๆอ่ะแต่เมืองไทยใส่ไม่ได้เราใส่เมืองนอกได้อย่างเงี้ย
อ๋อดูเป็นน้องบองเวอร์ชันแบบว่าเออ
อย่างเงี้ย ใช่ไหม
พรีเมียมเท่าไหร่เนี่ยที่บอกว่า
แสนกว่าแน่นอนแต่ไม่แน่ใจเท่าไหร่แสนสองแสนสามอะไรเงี้ยแหละ
พี่มีงานให้หนูทำไหมคะ
<laughs> ล่าสุดก็เขาบอกว่าที่แพงอ่ะ
อืม เออ อันนี้คือตัวล่าสุดที่พี่เอกซื้อเหรอเลยพี่เอก
ใช่เขาบอกว่าเวลามันโดนความร้อนอ่ะสีตรงนี้มันจะเรืองแสงขึ้นมาเองแล้วมันจำเป็นไหมต้องเกือบแสนคือมันจะเรืองแสงช่อดอกตัวนี้ครับเขาบอกเป็นนวัตกรรมใหม่ของ
อ่า
louis vuitton ถ้าเจอเจอความร้อนหรือเจอไปถ้าเราอยู่อากาศข้างนอกมันจะเรืองแสงขึ้นมา
แต่พี่เอกเคยเห็นมันเรืองแสงแล้วถูกไหม
ไม่เคย <laughs> เพราะยังไม่เคยใช้
เออ ฉันอยากให้นางพูดเรื่องอันนี้นิดนึงเสื้อผ้าที่เวลานางไปต่างประเทศบัตรโลกของเรายังไม่ได้ไปเลย
อ๋อดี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 
พี่เอกจะต้องมีเยอะแน่นอนเพราะพี่เอกไปต่างประเทศบ่อย
ใช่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 นี่นี่ตัวนี้ Balenciaga ที่เพิ่งซื้อมาตัวที่สองแสนกว่า
ฮะ เดี๋ยว
ใช่
สองแสนกว่าตรงไหนคือบาลองพี่เอก
ตรงนี้อยู่ตรงนี้ครับ
มันบอกมีใครเห็น
จ <laughs> ริงเหรอ
ใช่
ใช้ไปครั้งหนึ่งตอนนั้นขึ้นขึ้นเฮลิคอปเตอร์มั้ง
หนึ่งครั้งถ้วนสองแสนกว่าบาทแต่มันเป็นความชอบของพี่เอก
ใช่เสื้อมันก็เก็บได้นาน
เข้าใจ ฉันต้องเข้าใจพี่เอก
กุชชี่อันนี้ก็ก็จะใส่
โอเคไปต่อ อ่าอันนี้ตะโกน
ตะโกนแต่จะใส่ตัวนี้ไม่ค่อยชอบเพราะมันจะดูอ้วนอ่ะมีตัวนี้บอกอยู่รันเวย์อยู่รันเวย์ก็ซื้อแต่ตัวนี้ซื้อนานมากกว่านะแต่มันแข็งมากดูดิผ้าเพื่อโหแม่งใส่เป็นหุ่นยนต์เลยอ่ะ
มีอีกไหมคะ อ๋อเออใช่ มาพูดถึงสิ่งที่ต้องมีทุกบ้านกันบ้างดีกว่าพี่เอก Hermes
อ่าครับ จำไปนี้น่าสองสามแสนแล้วหนักมากมันหนักไหลอ่ะอันนี้ยังยังไม่มีของนะก็จะโลแล้วมั้งเนี่ยช่วงหลังก็เลยแบบไม่ใช้เลยไม่ใช้เลยแล้วก็จะใช้เป็นเป้
ค่ะ แต่นานๆทีนะเราจะได้เห็นแบบว่ากระเป๋า Hermes ของผู้ชายแบบเนี้ย
กระเป๋าเอกสาร ใช่
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่เอกคะ
กระเป๋าใส่เอกสาร Hermes
ใส่เอกสารสีส้ม
ใช่ใช่ สีส้ม
เหมาะกับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ
เออผมพลาดเหมือนกัน
ว้ายจริงเหรอหนูก็เป็นพฤหัสเหมือนกัน
ใช่ มีอะไรดี
ไม่มีฉันก็พยายามโยนทุกอย่างเข้าฉัน
แล้วก็ไม่ใช้นะดูดิความมันใหม่มากอ่ะแล้วกูใส่ไปไหนว่าสีส้มจะให้คนก็เสียดาย
อืม
อันนี้คือมันมันหาไม่ได้ไง
อ๋อนี่เท่าไหร่
ซื้อมาเกือบสามแสน
แต่ทุกวันนี้เท่าไหร่
สิบกว่าปีแล้วนะสิบกว่าปีแล้วอ่ะ
สิบกว่าปีแล้วอะ
สิบสองปีอ่ะ
คอมเมนต์คะ
ตอนอายุสามสิบ
ใบนี้ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอะ
เออเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้ว่างงแล้วนะฉันงงแผนกนี้มากกว่าคือเป็นแผนกเพื่อนเสียมหรืออะไรคะเนี่ยทำไมมันแบบ
ส่งเสียงมาเลย
มันดูแบบว่ากระจุกกระจิกดูแบบ
เราคิดไงว่าเออเราคงจะใส่ได้นะเราคงจะวัยรุ่นใส่แล้วจะใส่ยังไงวะเนี่ยเนี่ยเราดูของดิเชือกยังแกะไม่เป็นเลยเนี่ยดูดิ
โอ้ยโธ
ด้วยความที่ใหม่มาก
มันไม่ได้ใช้นานมากจนหนังมันติดกัน
ไม่ไม่ไม่ใช่นานมากไม่ได้ใช้เลยด้วยแล้วจะใส่อะไรวะแล้วก็ถือไป
อ่ะเดี๋ยวลองสะพายนี้ลองสะพายนี้
เออลองสะพายสิ
น่าน่าจะสะพายอย่างนี้เปล่าวะ
อ่ะแจ็คลองคิดได้หน่อยว่าเดินไปไหนอ่ะ
เหมือนแบบเก็บแชร์หรอ
โอ้ ไม่ อันนี้คือ
อันจริงอันนี้เคยใช้หนึ่งครั้งครั้งหนึ่ง
โอ้
เคยใช้ครั้งหนึ่งจำได้คือภาพฝันไงเออสวยเว้ยดี
ประทับจิต เออเออ
ภาพจริงไงจะใช้ตอนไหนวะ
เท่าไหร่อ่ะใบเนี้ย
เฮ้ย
ไม่รู้อันนี้คงหลักหมื่นละสามหมื่นสี่หมื่นละมั้งแต่ไม่รู้ไงจำไม่ได้หรอกพวกเนี้ยล่าสุดอันนี้ก็ซื้อมา
อ่ะ
ซื้อมาทำไมวะ
พี่เอกใส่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 อะไรคะเนี่ย
ไม่รู้ แต่ก็เท่นะใส่แล้ว
อ่ามา เออแต่ดู
เหมือนเด็กไหมนะ
เหมือนให
ใส่ไป้ไหน
เนาะแต่อย่างนี้เอาไปเมืองนอกได้ถ้าขนาดเนี้ยไซส์เนี้ยได้ไม่ต้องไปกลัวถ้าเป็น Hermes นะก็ต้องค่อยๆเดี๋ยวบุบจับแหกแม่งเลย
และ ว้ายว้าย พังสุดท้ายของเราในวันนี้นี่คือไม่ใช่สิ่งที่แพงที่สุดหรือดีที่สุดแต่อันนี้คือสิ่งที่ถูกใจฉันที่สุดแค่นั้นเอง
ไม่ใช่ใช่ คือตอนนั้นไปญี่ปุ่นไปกับเพื่อนนั่นแหละเดินเดินเฮ้ยไปไปช็อป Cartier แล้วกันไปดูดูเออดูเฉยนะเสร็จเขาก็แนะนำตัวเนี้ยโอ้โหสวยมากเลยนู่นนี่
อืม
สองล้านสองนี่มันเข้ากูเปล่าวะเออเออสรุปก็รูดไปสองล้านสอง
เออ
ประมาณสิบปีที่แล้วอ่ะถามว่าใส่ไหมไม่ใส่ปรากฏเขาระวังนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันหลวมตรงเนี้ยเนี่ยใส่แล้วมันจะหลุดง่ายเมืองนอกก็ใส่ไม่ได้เมืองไทยที่กูใส่เดินนี้ก็ก็คงไม่ใช่
อืม อ๋อไม่ใช่เรา
ก็เลยก็เลยเก็บวันก่อนผมมีแหวนแหวนที่มันใส่สามสามวงอ่ะที่มันพันพันพันกันเนี่ยห้ามซื้อใช้เลยนะ
ค่ะ ทำไมอ่ะ
เรื่องเรื่องอะไปใส่ที่เกาหลีใส่แล้วก็เดินเล่นก็จะจับมันวนไปวนมา
อ๋อ
มันล็อก มันล็อกปุ๊บโอ้โหเขียวเขียวเขียวถ้าไม่ตัดออกอะนิ้วผมต้องตัดนิ้ว
ฮะ
ผมว่าถามเพื่อนผมเฮ้ยเอาไงก็สองทุ่มแล้วเนี่ยโอ้ยต้องทนไปก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้ามึงนิ้วกูนิ้วกูจะขาดกับกับกำไรกูพี่มันเสียดายเงินนะมึงขาดไปเลยกูกูจะเอานิ้วเก็บไว้
ไอ้แหวนวงนั้นราคาเท่าไหร่แม่
ห้าแสนกว่าต้องตัดตัดตัดแหวนออกอ่ะคืออีกหน่อยเดี๋ยวก็ต้องตัดนิ้วก้อยออกแล้ว
โอ้ยพี่เอก ต้องเลือกว่าจะตัดห้านี้ห้าแสนหรือจะตัดนิ้ว
ใช่
ถ้าเป็นเราอ่ะ
ฉันตัดนิ้ว
ก็ชอบ Cartier อยู่ช่วงหนึ่งตอนหลังก็
อืม
ถ้ามันแพงเกินไปเราก็ไม่ซื้ออย่างนาฬิกาเนี่ยนาฬิกาก็สะสมไม่สะสมดิ
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เนี่ยนาฬิกา
นี่ไงเอาที่ใส่วันนี้เลย
เออเออ
ใช่เนี่ยนาฬิกาเนี่ยให้ให้ซูมดูแว็บเดียวได้นะ
อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บ
อ่ะซูมดูแว็บเดียวซูมดูแว็บ
ให้ซูมแว็บเดียว
หนึ่ง
เดียว
ได้นะ
หลอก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 อ่าแกล้ง
หลอกหลอกเอ อหลอก
<laughs> ไม่
แกล้งแกล้งแกล้ง
หลอกเออ
คือคืออย่างเงี้ยเอาไว้ใช้ทุกวันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนใส่ไม่ค่อยยึดติดกับพวก ไม่ไม่ใช่ invest ไม่ใช่เป็นซื้อเพราะว่าจะขึ้นราคา
ค่ะ
นั้นเราจะมีความทุกข์
อื
จริงไหมถ้าซื้อปุ๊บเฮ้ยไม่ขึ้น
ม อืมลุ้นอีก
ทุกข์ไหม ใช
ชีเหนี่ยวเลยทีนี้แบบโอ้โหซื้อมาอีกเรื่องหนึ่งที่สอนเป็นคติสอนใจในวันนี้อะไรที่เพื่อนบอกว่าสวยเราจะต้องคิดกับตัวเองว่าใช่ปะวะ
<laughs> สวย อันนี้ฝากบอกดังพันกรนะสวย
เหมือนผู้จัดการดิฉันเวลาใส่เสื้อผ้าพี่เอกชอบบอกไม่โป๊
<laughs> ครับ ครับ
ไม่โป๊โอ้โหแหกถึงนี่แล้วไม่โป๊อะไรแบบนี้อะให้ให้พี่เอกฝากข้อคิดอีกนิดนึงดีกว่าตอนจบ
<laughs> ครับ ครับ คือจริงๆอ่ะผมว่าเสื้อผ้ามันก็คือคือของใช้อ่ะเราเราเป็นแฟชั่นอ่ะไม่ต้องไปยึดติดกับต้องใช้แบรนด์หรือต้องอะไรเราพอใจก็ก็ใช้ยิ่งเป็นวัยรุ่นอ่ะผมว่าเสื้อผ้าที่ดีที่สุดก็คือ body เรา
อืม
หน้าตาเราแล้วก็บุคลิกเราเนี่ยคือเสื้อผ้าที่ดีที่สุดแต่คืออย่างเงี้ยผมซื้อเนี่ยผมก็
อืม
ไม่ได้เดือดร้อนเราไม่เครียดไม่ไม่ใช่ว่าเราซื้อด้วยความพยายามอยากบอกคนรุ่นใหม่ว่าอย่าไปตามแฟชั่นไปตามสื่ออันนี้เป็นอาจจะเป็นแค่
อืม อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้เราหรือว่าปีหนึ่งเราซื้อนิดหน่อยพออะไรเงี้ยครับ
อืมข้อคิดดีๆนานๆทีพังตู้จะเป็นอย่างนี้นะคะวันนี้ขอบคุณพี่เอกมากเลยนะคะอุตส่าห์ให้เรามาพังตู้ทุกตู้จริงๆเพราะว่าทั้งในกล้องนอกกล้องเบื้องหลังค้นละเนาตอนนี้แม่บ้านข้างนอกร้องไห้แล้วนะคะ
<chuckles> ครับครับ <chuckles>
แต่ว่าตอนนี้คือแจ็คกี้เห็นบอกว่าอยากจะสมัครงานที่บ้านนี้แล้ว
หรือ
อยากจะสมัครงานที่บ้านนี้เพราะว่าก็จะมีการในส่วนของแบบว่าเออรองเท้าไม่ได้ก็ให้คนขับรถนี่ไงฉันก็เอออยากจะไปฝึกเรียนขับรถบ้าง
<laughs> ยิ่งให้ยิ่งได้เชื่อผม
ยิงอุ้ยยิงให้ยิงได้
เนาะ <chuckles>
เอาล่ะฉันว่าเทปนี้นะคนทั่วสารทิศจะเริ่มปรับมุมมองมากขึ้นฉันก็จะเริ่มปรับมุมมองตัวเองฉันจะต้องให้คนอื่นบ้าง
ใช่
แต่ฉันขอคำถามสุดท้ายหนึ่งคำถามได้ไหมสมมติพี่เอกสมมติวันหนึ่งหนูมีแฟนเป็นตัวเป็นตน
ครับ อ่าครับ
และอยากจะซื้อของขวัญให้แฟนสักหนึ่งชิ้นเป็นรองเท้า
อ่า
Brandname
อ่า
พี่เอกจะแนะนำเป็นตัวไหน
ถ้าใจผมอะก็เอาที่เขาชอบอะ
อ่ะ
เอาที่เขาชอบเข้าอะ
แฟนแจ็คกี้คือเจ้าของร้านทองแล้วก็เป็นพระเอกแล้วก็ผิว
อืม เออ เออ
เออ
แทนๆหน่อย
ผิวแทนหน่อย
อ่ะคู่ไหน
อ๋อ
ต้องดูว่าเขาชอบแต่งแบบไหนอะแต่งตัวกางเกงยีนประจำกางเกง
คู่ไหน
อ๋อ
สแล็กหรือกางเกง
แกงยีนแม่แกงยีนแกงยีน
กางเกงยีนก็ต้องเป็นรองเท้าที่มันดูแบบเท่ๆผมว่าหลุยน่าจะดีกว่า
เออ อ่าได้ อ่าประมาณนี้หนูขออนุญาตนะพี่เกดนะเออเป็นอะไรแบบนี้ไปง่าย
เอออันนี้ก็ได้ครับเนี่ยอันนี้ก็ได้ครับอันนี้ ใช่มันใช้มันใช้ทุกโอกาส
แฟน
ๆอันนี้บอกรวมๆพูดรวมๆเผื่อมีใครแบบเออมีแฟนเป็นเออเจ้าของร้านทองอะไรแบบเนี้ยเออเผื่อเผื่อเฉยๆก่อนค่ะพี่เอก
อ่ารวมๆใช่ ใช่ <laughs> วิ่งจับโจรทัน <laughs> โจรปล้น
ใช่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ หรือว่าดูรายการอื่นๆของช่อง One Playground ได้ตรงนี้เลยค่ะ